สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ พาท่านมาอัปเดตผลจากการที่เราทดลองปลูกทุเรียนต้นนี้ในฤดูร้อนนะครับ เราปลูกเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะครับ สิบสาม เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโอเค เกือบ สี่ เดือนแล้ว ปรากฏว่าต้นนี้แรกเริ่มนั้นที่เราทำการปลูกนั้น เราจะเห็นว่าลักษณะเปลือกของเขาแตกแล้วก็ยอดของเขาเหี่ยว จากนั้นเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้จะถึงสี่เดือนปรากฏว่าเขาแตกยอดใหม่ออกมาแล้วมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือลักษณะของการแตกยอดใหม่ของเขาออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ และเมื่อเขามีการแตกยอดใหม่ออกมาอย่างนี้ สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังที่สุดก็คือจะต้องมีการพ่น ป้องกันพวกเพลี้ยและก็พวกแมลง จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งมาดูใกล้ๆเลยครับ จุดสังเกตจุดนี้ก็คือว่านี่คือยอดดั้งเดิมของเขานะครับ ที่เราปลูกใหม่ๆนั้นเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปเราก็เลยทำการตัด พอเราตัดตรงนี้ออกไปแล้วกิ่งที่อยู่ข้างล่างตัวนี้เขาค่อยๆกระดกขึ้นมาพัฒนาต่อไปเขาก็จะกลายเป็นยอดนั่นเอง แต่ว่ามันมีความต่างยงตรงตรงที่ว่ากิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นเป็นยอดนี้เขาจะไม่เป็นลักษณะยอดกระโดงหรือกิ่งกระโดงเขาจะเป็นในลักษณะของกิ่งแพนหรือกิ่งข้างไปก่อน อาพอถึงระยะหนึ่งพอเขาโตถึงขนาดนี้ขนาดนี้แล้วเขาถึงจะ แตกกิ่งออกมาเป็นในลักษณะกิ่งกระโดงต่อไป อันนี้ก็จะเป็นคำตอบอย่างหนึ่งให้แก่เพื่อนๆนะครับ ที่มีความสงสัยว่าการที่เราเอาทุเรียนมาปลูกในปีแรกนะมันจะมีสองลักษณะก็คือลักษณะกิ่งเป็นกระโดง เราเอามาปลูกมันก็จะเป็นทรงฉัตรไปเรื่อยๆสวยงาม อันที่สองก็คือลักษณะกิ่งที่เป็นกิ่งแพนคือหรือว่ากิ่งข้าง กิ่งแพนหรือว่ากิ่งข้างนี่เวลาเราปลูกไปแล้วพอผ่านปีที่สองเข้าปีที่สามที่สี่เป็นต้นไปแล้วเขาจะแตก ยอดออกเป็นกิ่งกระโดงเป็นธรรมชาติของต้นไม้ในที่สุดนั่นเอง อ่าและทีนี้สำหรับต้นนี้นะครับเราก็จะดูแลของเขาไปเรื่อยๆในช่วงที่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ ความหมายข้างล่างก็คือกำลังแตกรากฝอยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้ ปุ๋ยเม็ดก็ใส่ได้ ปุ๋ยหมักน้ำหมักอะไรต่างๆก็ใส่ได้ รวมทั้งพ่น ป้องป้องกันพวกเพลี้ยพวกเชื้อราแล้วก็พวกแมลงที่จะมากินใบเนี่ยพ่นเป็นประจำสม่ำเสมอเลย ถ้าหากว่ามีการแตกยอดอ่อนออกมาในลักษณะใบดาบอย่างนี้เนี่ยถ้าเราพ่นไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือยอดอ่อนใบอ่อนเหล่านี้เขาจะออกอาการถูกเพลี้ยดูดกินน้ำเลี้ยงจะเป็นลักษณะหงิกหงิกงองอถ้าใบชุดนี้เขาเสียโอกาสคือถูกเพลี้ยทำลายเนี่ยมันจะทำให้ โอกาสของ ทุเรียนต้นนี้หรือใบชุดนี้นี่ชะงักไปเป็นเวลาสองเดือนสามเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นใบแต่ละชุดที่ออกมานี่เราจะต้องคุ้มครองให้ได้พ่นให้ได้เอาให้อยู่โอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ